นาริตาจ๋าบ๊ายบายอีกรอบนึงจุ๊บจุ๊บจุ๊บผู้สุผู้สุจะไงผู้สุ เออ หมอนอนบังเอ็มมีเจ้าของเล่นพี่น้องมึงเนี่ยใครน่ะนาริตาเหรอน่ะ ใช่นาริตาไหม เอ้ย อีหลาแม่ สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะพี่น้องมื้อนี้นุชก็อยู่บ้านนะคะมื้อนี้โทรหาบอสแล้วแต่ว่าบอสจะไปมุกนะคะตอนแรกนุชว่าสิไปน้ำบอสนั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้คือ หมาน้องทุเรียนนะคะมันเลยแล่นไปขี่ไปเยี่ยวบัดนี้คือน้องป่วยอยู่แล้วนะคะเป็นน่าจะเป็นลำไส้นะคะพี่น้องก็คือว่าตอนมีช่วงหนึ่งที่เป็นแล้วแล้วก็ดีขึ้นนะคะพี่น้องนี่มาเป็นอีกรอบสองตอนนุชกลับมาอยู่บ้านนี่ล่ะช่วงตัวเล็กติดอัน โควิดไปรักษาอยู่โรงพยาบาล2-3มื้อขึ้นหลังหันกลับมาเป็นอีกพี่น้องมาป่วยมื้อนั้นเลือดดังออกบ่แม่
แม่นเดือด
เลือดดังมันออกก่อนบัดนี้ แล้วก็มาเมื่อเช้าตอน วังสวยๆวังนี่พี่น้องบัดนี้เพิ่นแล่นไปขี่ไปเหี่ยว บัดคล้ายๆว่า มันเบิดแห้งอย่างเพิ่นอย่างเฮือ
มาบ่ได้เออกลับมา
มากลับมาบ่ได้แม่พี่น้องน้องอันน้องยังกลับมาบ่ได้ล้มตึงลงแล้วก็เฮาบ่ยาย
อืมเอิ้นไปเอาเอิ้นหาเจ้าของไปเอา
แล้วก็เฮา แบบว่าอัน เพิ่นไปขี่ไปเหี่ยวอยู่ไกลนะพี่น้องอยู่ในทุ่งนาเนาะกลับมาบ่ได้ก็เลยเฮาได้ยินเสียงเฮาก็เลยไปเบิ่งพ่อกับน้องก็เลยเล่นพากันไปหามาอย่างที่เห็นพี่น้องคือน้องตอนนี้น้องลุกบ่ได้เลยพี่น้อง คือได้แต่ ใส่น้ำเกลือคุณพ่อใส่น้ำเกลือไว้ให้นะคะเพราะว่าคุณพ่อก็เป็น หมอปศุสัตว์อยู่นะคะเป็นอันนี้เพื่อนก็เลยใส่น้ำเกลือไว้แล้วก็จะพาน้องไปหาหมอนะคะ ไปหาหมอ ตอนนี้ได้เอาอิฐบังอันนั้นไว้เพราะย่านไหลสิแม่พี่น้องแล้วก็เปิดพัดลมให้ แล้วก็ใส่น้ำเกลือไว้นะคะตอนนี้ แล้วก็นุชจะพาน้องไปหาหมอรอคุณพ่อมาก่อนนะคะนุชจะสิพาน้องไปหาหมอต่อนะคะ น้องทุเรียนนะคะแล้วก็นุชจะเอา แกงหน่อไม้ไปให้ตัวเล็กนะคะไปฝากคุณหมอเอาขึ้นไปให้นะคะแล้วก็ข้าวเหนียวเพราะว่าแม่เพิ่นแกงหน่อไม้ คุณแม่แกงหน่อไม้แล้วก็จะเอาให้นุชเอาไปฝากตัวเล็กนะคะเพิ่นอยากแกงหน่อไม้ว่าซั่นคุณแม่เลยเฮ็ดให้นะคะ นุชก็เดี๋ยวรอคุณพ่อมาก่อนนะคะนุชยังสิออกไปเพราะตอนนี้ให้น้องเข้าน้ำเกลือก่อนใส่ขางละจัก100 ซีซีบ่แม่100เขาเอิ้น100 มิลบ่ 100เท่าไหร่
แม่นขาละ 100 ซีซีขาละ100ซีซี
ขาละ100 ซีซีว่าซั่นพี่น้องนี่หยังจักเท่าไหร่นะนุชก็บ่ฮู้พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ก่อน พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วก็รอพ่อกลับมาจากธุระก็จะสิเอาน้องไปหาหมอนะคะพี่น้อง ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวก็รอฟังอาการน้องว่าจะดีขึ้นไหมเอาไปแล้วนะคะ เดี๋ยว นุชก็สิเอาของไปส่งตัวเล็กก่อนนะคะจะสิกลับมาจังเอาน้องไปโรงพยาบาลพร้อมพ่อนะคะ โอเค พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปโรงพยาบาลกันก่อนจ้าเข้ามาในบ้านแล้วนะคะมาหับน้องไปนำมาหับหลานไปนำน้องที่หน้านะคะอันหลานสาวพี่น้องลูกหน้านุช แมนลูกหน้านะคะน้องก็เป็นโควิดมาแล้วเป็นช่วงประมาณ ไล่เลี่ยกับนุชนี่แหละตั้งแต่เดือนที่แล้วบ่ที่หน้า
อืมเออไอ้นุชที่นาเป็นไอ้นุชก็เศร้า
แมน แมน เมื่อเช้าแล้วเพิ่นก็กักตัว กักตัวแล้วกลับมาบ้านเลยเพิ่นก็มาอยู่บ้านนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ปลอดเชื้อแล้ว เพิ่นน่ะย้านนุชว่าซั่นตอนแรกนั่น ก็เลยบอกว่าไอ้นุชเป็นแล้วอันนั้นไอ้นุชเมื่อวานอันไอ้นุชก็ตรวจ
ย่านตัวเนาะ
พี่น้องนุชสิตรวจโควิดพร้อมเด้เมื่อวานนี่ นุชอันนุชตรวจเองนุช ก็ผลก็เป็นลบนะคะ ก็ปลอดภัยดีนะคะ เดี๋ยว นุชก็สิเข้าไปเรื่องเลยเอาในกินไปฝากอัน ตัวเล็กนะคะ พี่น้องแล้วก็จะไปซื้อผลไม้ ตามอันยังก่อบอสเซนุชเอาผลไม้ไปฝาก เด็กๆที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ ที่โรงพยาบาลไทยเจริญนะคะ พี่น้องเดี๋ยวโอเคเราพร้อมเดินทางกันเลยจ้าตอนนี้ฮอดโรงพยาบาลแล้วนะคะ พี่น้องนุชก็เดินเข้ามาด้านหลังแล้วนะคะ นี่ เฮ้ยลืมเค้กพี่น้องลืมเค้ก สั่งเค้กนำ นั่นก็ได้ แกงหน่อไม้เขาแล้วก็ เพื่อว่า ขอกินนั่น เธอฉันขอกินชาไข่มุกในแก้วหนึ่งว่าสั่น ก็เลยได้อนุโลมหนึ่งมื้อนู่นว่า <laughs> ก็ได้อนุโลมของนางหนึ่งวันนะคะ ให้นางกิน ลืมเค้กลืมเค้กพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ลืมเค้กพี่น้องกลับมาเอาแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ เพอเป็นพาน้ำเพลินน้ำมูน่ะ อีกสองคนเป็นสามคนนะคะ พี่น้อง มันก็เลยซื้อไปสามชิ้นนะคะ เพื่อเพิ่นแบ่งกันกินหรือว่าจังใดกะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็เลยซื้อไปสามชิ้นนะคะ เพื่อหมูเพิ่นนำนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเขียนชื่อเขียนห้องนะคะ ฝากขึ้นไปนะคะ หลังจากที่เอาแกงหน่อไม้ไปส่งตัวเล็กมากนะคะพี่น้อง อันนี้คุยกับบอสเพิ่งเสร็จนะคะ บอสว่า ให้หนูซื้อผลไม้ ไปให้เด็กๆอยู่โรงพยาบาลไทยเจริญนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะเลือกว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ จะได้อะไรกันบ้างนะคะ ไปให้เด็กๆกันนะจ๊ะได้นะคะ มีส้มสามถุงองุ่นไร้เม็ดนะคะ มันมีแต่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ชมพู่นะคะ ให้เด็กๆเดี๋ยวนุชซี่ก็สิเอาไปส่งเลยพี่น้องขับรถไปโรงพยาบาลไทยเจริญนะคะ อันนี้จากบอสนะคะ บอสให้นุชซื้อไปให้เด็กๆนะคะ อันนี้จากบอสนุชเป็นตัวแทนไปส่งให้บอสนะคะ นี่เราถึงแล้วนะคะ คุณเดพี่น้องมิเตเอ็ม เอมมี่ ใช่ละหัวคน เอ็ม อ่ะถือมาเลย เอาแพรรี่ นุซี่เอาผลไม้มาส่ง นี่สิฟ้าไว้ข้างหน้านี่ละ บอสเอาบอสให้เอามาให้ เอาแม่เตี้ยเข้ามาบ้านี่ ป้าแล้วขี่รถมาพี่น้อง นี่วางไว้ตรงนี้แหละ นี่พี่น้อง เราจะวางไว้ตรงนี้นะคะผลไม้ ผลไม้ตรงนี้นะคะเบอร์ระเบิดที่ไหนยังมันวะ ไม่เขียนก็ได้มีแต่ เด็กๆเขารู้อยู่หรอก ร้านสาว มาถือของซอยพี่น้อง ที่หน้า โอเค อะไรก่อนแม่ เอาเมียงไปใส่ โอ้ว่างไว้นี่โอ้ปอเปียเป็นบอ เอามาให้เด็กๆแม่เตี้ยแล้วขี่รถมาแล้วพี่น้องเด้อ ขับรถที่ดีแม่เตี้ยนุชสิอันนั้นเอื้อยให้เอาอันนั้นมาให้ บอให้เอาผลไม้มาให้เด็กๆโอเคจ้า นี่พี่น้อง ก็ประมาณนี้นะคะ ผลไม้ส้ม อันที่นุชไทยเบื้องหลังพี่น้องอันนี้ขอบคุณบอสนะคะที่ดูแลทุกคนเลยนะคะ ถ้าเชื่อเป็นนี่เสียนพวกเธอวะนี่ โอ้ยมาสูงแห้งพี่น้องแน่มาเห็นดอก โอเคนุซี่ก็สิกลับแล้วพร้อมแม่เตี้ยก็ขี่มอไซค์มาโอเคจ้า
สวัสดีค่ะ
เอา ย่านนี่นั่น
สวัสดีค่ะ
เอาก็สิย่านน่ะนุชเอาเปิดดังโอ้บ่มักใส่หน้ากากลืมจ้าเอ๋นะ
เอาสวัสดีค่ะ
เอาคือลี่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 พี่คนลี่ นุชเอาเอกสารมาฝากนะคะของบอสบิ๊กเอามาฝากประจำ มันไปจ่ายธนาคารว่านี่ประกันสังคมเรา
อืม
เอาว่ามาใส่
เอ้ยล่ะ จ้า
จ้าเอ๋โอ้โอ้เห็นหน้ากันแล้วเห็นหน้ากันแล้วไอไอแอนไอเอที่หน้า <laughs> จ้าเอ๋หน่อยเร็วขอจับหน่อยจับมือหน่อย
ลี่อย่างเดียว
โอเคนะคะพี่น้องมาแวะเอาเอกสารให้ป้าแจ๋วนะคะแล้วมาพออีหนูนุชกสิกลับแล้ว
ลี่อย่างเดียว จ้า กลับไปค่ะ
อันนุชไป
เอาอยู่ไสอยู่เนี่ย
ฮะ
อยู่ไส
นุชอยู่บ้านนุชไปนอนเฮือนนุชกับมาเที่ยวเอา
โอ
เมื่อวานจะมา
้
จ้าเอ๋ <laughs> เฮ้ยอยากได้หยังเนาะวะเนาะ
อืม <laughs> อ่ะสวัสดี FC ก่อน
สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออฟังเพลงปิดเพลงปิด
ฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลง น้องนุชจับก่อนนะจ๊ะ นาริตาจ๋าบ๊ายบายอีกรอบหนึงจุ๊บจุ๊บจุ๊บผู้สุผู้สุจะไงผู้สุ หมอนอนบังเอ็มมีเจ้าของเล่นพี่น้องมึงเนี่ยใครน่ะนาริตะเหรอน่ะ ใช่นาริตะไหม อีหล่าแม่ แม่เจ้าของอยู่วันนั้นน่ะ ใครนาริตะเหรอสี่สี่สี่ <laughs> โอเคกลับแล้วนะคะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ค่ะพี่น้องหลังจากที่เราไปหลายที่นะคะ ไปโรงพยาบาลเลิงนกทามาแล้วก็ไปซื้อผลไม้แล้วก็ไปให้ทีมงานเราแล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลไทยเจริญมานะคะกลับมาก็ ไปลาดเบิง น้องทุเรียนนะคะ ที่คลินิกหมอนะคะ พี่น้องที่คลินิกสัตว์แต่ว่านุบ่ได้ถ่ายคลิปมาเพราะว่าคุณพ่อเอาไปก่อนเพื่อไปเราไปรัดกันอยู่คลินิกนะคะ พี่น้องก็ตอนนี้น้องก็อยู่ในมือหมอแล้วนะคะ เบิ่งอาการ แล้วก็จะเอากลับมาบ้านต่อนะคะ พี่น้อง แล้วก็ตอนนี้นุชก็ถึงบ้านแล้วก็ซื้อ ข้าวซื้อเนื้อกินซื้อเนื้อย่างมากินกับครอบครัวนะคะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้อง เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนั้นรอติดตามนะคะ วันนี้นุชก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ